อยากจะเล็กเหรอเร็วอยู่ตรงนี้ โอ้ยเร็วรีบไลฟ์ จะได้ไปหน้าเซเว่นอย่างเงี้ย
โอ้ย
ไปดูไก่
กลัวเราจริงเหรอเนี่ย
ว่าลุงอยู่เปล่า
ถามจริง
ไปดูลุงเฉย
ในหัวมีแต่ของกินตลอดเวลาเลยอ่ะ
แพทแล้วเมื่อไหร่จะผอมล่ะ
ไม่ผอมแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วอ่ะดูดิ
เขาบอกเขาไม่ผอมจ้ะ
ๆมันบอกไปว่ากูจะไปทำอะไรให้หมอตัดต่อเลย
เขาจะ
ให้หมอตัดขามาไว้ที่คอเลย
ทำทีเดียว
ถ้าขามันจะยาวขนาดนี้ก็เอามาที่คอก่อน
ไอเบนบอกว่าอะไรนะ คนอะไรมีหัวแล้วก็เป็นตัวเล็ก
มันบอกว่ามันเคยเข้าใจลมณ์นี้ตอนมันอ้วน
ลงใหม่พี่ดูดิ
อันนี้
ใหม่จริงมาก
ฉันจะลือให้ดูมันสวย
มันสวยอยู่แล้วเออฉัน ภูมิใจนำเหนอป้ายนี้เพราะฉันลงใหม่พี่ตัวแรกก็ อ๋อลินินเลยอนค่ะลินินเลยอนค่ะพี่
นี่
ลินินเลยอนหนึ่งตัวลินินเลยอนมา
จาก ใจ
วิไม่ได้เปิดรีวิวนานมากเลยนะ
เนี่ยพี่ลินินเลยอนน่ารักมากค่ะ
อืมสีน่ารักมากเลยอ่ะ
รีดนิดนึง
ลูกค้ายังไง อันนี้ก็ไม่ทันรู้เลย
เนี่ยพี่มันเป็นคอลเลกชันที่แบบว่า
เสียงเป็นอะไรก่อน
เออ
เปิดตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้วพี่ เดือนนี้เดือนสามแล้วเปิดอีกรอบนึง
เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ลินินเลยอนนะคะ ลินินเลยอนพี่อย่างเงี้ยคือน่ารักมากคือเป็นแฟชั่น
โอ้ยสีน่ารักมากเลยแบบ
อุ้ยสวยอ่ะ
เนี่ย
ต้องแยก
เนี่ยพี่กางเกงเอวยืดรวมแฟชั่น สวยงามอารามตา เนี่ยลินินเลยอนนะคะ
เดี๋ยวอันนี้ระวังพี่เจระวัง
ลินินเลยอน ผ้าดีมากพี่สะอาดเกรด เอ ลงใหม่ดูดิ เนี่ย เดี๋ยวหนูให้พี่เขารีดให้ดูพี่แม่ฝากรีด รีดมาให้ลูกค้าดูหน่อยสิรีดแล้วมันสวยแค่ไหน
รีด
สวยดีขนาดนี้แค่จับ
รีวิวส่งฟรีด้วยนะพี่ป้ายห้อยค่ะ อุ้ย สวยสวยโอ้โห
นี่ ตัวนี้คอตตอน
ดูเซตนี้ เลือกสีอะไรสี
เอวยางยืดนะคะพี่ผ้าดีผ้าใหม่
มันว่าโทนแบบ
งานสวยค่ะรุ่นนี้หนูโปรโมชั่นให้
พี่จ๋าดูโทนสี สีโทนนี้แบบหืมละมุนตามาก อ่ะ มา
เอา อันนี้ รีวิวผ้าให้ลูกค้าดู
มาเร็วคุณพี่
อันนี้เป็นผ้าอะไร
ลมก็แบบจะแรงนิดนึงนะคะ
คอตตอนร้อย
กางเกงเอวยืดคอตตอนป้ายกระทิงนะคะ เอ้ยไม่ใช่ พี่เอาใหม่คัดได้ปะคัดอย่างเงี้ย กางเกงเอวยืดคอตตอนป้ายซิมบ้าจากคุณพี่ สองพันเก้าร้อย บาทไปเลย สวยๆเลยค่ะ ลงสดๆใหม่ๆนะคะคุณพี่โอ้สีมินิมอลมาก
ดูดิ คอตตอน
แล้วยิ่งเวลาพี่ๆเอาไปแล้วไปจับแยกคัดแยกแบ่งโทนสีให้มันเป็นเฉดสีเดียวกันน่ะพี่มันจะยิ่งสวยนะ นี่ เดี๋ยวต้องรีดค่ะ รีดแล้วมันจะเห็นทรง ยิ่งรีดยิ่งสวยผ้ามือสองน่ะ
ความใหม่ป้ายห้อยค่ะพี่แบบยังไม่ได้ใช้งานค่ะ สีดำสวยนะสีดำใส่
อืม เนี่ยป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ ใครรับรีวิวแจ้งเลยนะพี่นะ สองพันเก้า
ต้น
รีวิวส่งฟรี ซื้อสิบลูกขึ้นไปทักมานะ
ผ้าสะอาดลูกค้าผ้าใหม่ค่ะ ขายดีมากเลยนะกางเกงเอวยืด
มันแบบกำลังมา อ่า อุ๊ย แล้วบางตัวเป็นผ้าเลยอนเหรอ
อืม
บางตัวคือเป็นผ้าเลยอน
อันนี้ลินินเลยอนค่ะ ลินินเลยอนนะ หลายตัวนี่ ลูกค้ามันจะใส่ง่ายมากเลยนะ ใส่สบายสบายนะคะ
ผ้าสะอาดค่ะพี่ ได้ความสะอาด
ตรงนี้เลยอน
ไซส์ดี ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด บวกลบพี่มันยืดได้ไง ไซส์ดี ไซส์กำลังขาย
สีดำครับผม
นี่ โทนสีอย่างนี้อีกแล้วคุณพี่ โทนสีสวยๆเลยนะ ไปจับไปคัดไปแยกทำราคากันได้อีกนะคะ อุ้ยสวยอ่ะพี่สีอันนี้ผู้ดีมากเลยอ่ะเธอดูดิ เนาะ หรือเราต้องใส่ให้ลูกค้าชม
ทรงสวยมากเลยอ่ะ
อะ
สองพันเก้านะคะลูกค้าใครจะรับรับเลย สีดำมาหนูถือแล้วมันมองไม่เห็นอะไรเลย
เออ
เพราะว่าฉันสีดำหมดเลย
สวย
ฉันดำ ดำล้วนนะวันนี้ฉันดำล้วน ดำล้วนแทบทุกวันชอบใส่สีดำ
ผอมไงพี่ เนี่ย สีดำมาขายดีนะ สีเขียวมินิมอลสวยมากค่ะ ใครจะรับรับได้เลยนะคุณพี่ เนี่ยพอใส่แล้วสวยเลยเนาะดูดิ ใส่แล้วดูทรงสวยอะ
Forever มีแบรนด์นะ ลูกค้างานแบบ สวยๆเลยอ่ะ
ต้นเลยอนเลยอะเธอ
เลยอนคอตตอนร้อยคอตตอนผสม
เออ
ลินินอะไรอย่างเงี้ยมีทุกผ้านะคะ
สวยมากเลยอะสีเนี้ย
ทรงสวยผ้าใหม่สะอาดนะลูกค้าใครจะเหมาทักมานะของมาลงเยอะมากเลยอ่ะ
รอบนี้ของลงชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยจ้า เสื้อผ้าร่ม เจ อาร์ ยังมีอยู่ไหม มีจ้ะ มีจ้ะพี่มันเพิ่งลงเมื่อเช้าน่ะ ลูกค้าหนูบางคนยังไม่เห็นไลฟ์สั่งได้เลยค่ะ
มีอยู่นะ
สวยๆ คอตตอน เลยอน ลินิน ลินิน คอตตอน อะไรอย่างเงี้ยพี่อ่า
ผสมผสม
ผสม
ป้ายังห้อยอยู่เลยจ้า
ดูดิ รีดนะ ยิ่งรีดยิ่งสวยค่ะพี่
โอ้สีดำแล้วเป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ สีดำแล้วเป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
เป็นไงพี่ สีอย่างเงี้ยสวยนะ ต้องรีดนะคะคุณพี่ ยิ่งรีดยิ่งสวยนะ บอกเลย ผ้าเขาอะค่อนข้างสะอาดค่ะ
ตัวนี้สีขาวแล้วเป็น Made in ยู เอส เอ อ่ะพี่ สวยอ่ะสี
สวยๆเลยพี่สีดำอะใครชอบรู้ปะถ้าเป็นสีดำจะเป็นกลุ่มคนทำงานนะคะที่ชอบเนาะ
หึ คาโก้ อืม
บางคนเขาหากางเกงดำล้วนมันไม่มีพี่
เป็นทรงคาโก้มีกระเป๋าตรงนี้นะ ตัวนี้สีขาวน่ารัก
พี่พี่มาขอดำเยอะๆนะหนูหาให้ไม่ได้นะพี่มันอยู่ในกระสอบ มันต้องไปเปิดลุ้นกันอีกทีนะเนี่ยดำพวกนี้เนี่ยเห็นไหมดำอะไรพวกเนี้ยพี่
ต้น
ผ้าเลยอนสวยๆเลยค่ะ
เนี่ย
เจ อาร์ หนึ่งกระสอบได้ค่ะคุณพี่ทักแชทเลย
ทักแอดมินเลยนะ รอแอดมินตอบแป๊บนึงนะพี่นะ
ไปห้อยค่ะ
โอ้โหตัวนี้เท่จัดค่ะจำ
อืมผ้าสะอาดลูกค้าได้ผ้าสะอาด ไม่แก่ไม่โบราณเนี่ยพี่ผ้าสวย
เนี่ย ดูทรงตัวนี้ดิ
ทรงเท่ๆอะนะ
มีกระเป๋าข้างหน้านะคะ สวยมากเลย
โอ้ดูพี่เมฆไปรีดมาสวยเลยอะ
เนี่ยพี่
ถุงอะไร
ดูดิ
ใส่ถุงเลย
นี่เราสวยไหม
สวยสวยแบบผู้ดีเลยอะ
อืม
summer ใส่หรือใส่เป็นบิกินี่หนึ่งตัวแล้วใส่เนี้ยไปทะเลก็ได้พี่
โอ้ ใส่บิกินี่โอ้โหลมรีดพี่ต้องรีดนะรีดถึงจะสวย
เห็นไหมพอรีดแล้วสวยเลย เนี่ยอย่างนี้ก็เหมือนกันถ้าพี่รีดแล้วมันจะสวยเลยเพราะว่าผ้ามันสะอาด มันอาจจะดูแบบรีบๆพี่พอใส่มาเนี่ยเห็นไหมมันก็จะดูเป็นทรง
ผ้าใส่สบายมากเลยนะ เหมาะกับหน้าร้อนเลยอะผ้าเลยอนอะเออ ผ้าเลยอน
ผ้าเลยอนใช่แล้วขาย สองพันเก้าร้อย เองพี่คอตตอนเลยอนลินินอู้ตัวนี้เป็นขาจำค่ะ
ดูดิ มันต้องรีดนะ
ใช่ผ้าอย่างเงี้ยต้องรีด
หรือว่าซักมันก็คลายแล้วนะคะ ผ้าไอ้นี่ไงเลยอนไง
อืม
มันอัด
อุ้ยลูกค้าผ้าเลยอนน่ะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเพราะว่าเขาจะขายดีในช่วงหน้าร้อนนะคะผ้าเขาจะใส่สบายไม่อึดอัดเนาะ
ใช่ กระสอบนี้ออกแบบผ้าบางๆนะ
ออกเลยอนนะ
เออ
ใช่ปกติไม่ออกเยอะขนาดนี้นะพี่แต่ลูกเนี้ยออกเนาะ
อืม ประมาณนี้นี่ ใครเอาจัดไปเลย อื
จัดไปเลย
ม อากาศดีจังเลย
ดีนะไม่ตาย
<laughs> สีฟ้าสวย
หูฟ้าแดงเลยอ่ะ
อืม
สวยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ ใครจะรับรับได้นะ คอตตอนเลยอน บางตัวจะเป็นลินินนะคะ แต่ลินินจะน้อย
ลินินเลยอน
เออ
เจอลินินเลยอน ดูดิสีฟ้าสวย
เอาจริงๆเนี่ยพี่มันเป็นคาโก้คือทรงมันสวยมาก แต่มันรีบเพราะว่าอะไรมันเป็นผ้าเลยอน มันต้องรีดมันถึงจะเห็นทรงอ่ะคุณพี่
ป้ายห้อยเยอะอ่ะเป็นแฟนเลยนะ
ผ้าสะอาดนะคะ
เนี่ยป้ายห้อยสีดำสวยมากพี่คือถ้าพี่รีดแล้วมันจะสวยมากเนี่ยเห็นปะ
เนาะมันจะเห็นทรงอ่ะ
ใช่มันเป็นแฟชั่นน่ะมันเป็นกางเกงเอวยืดแฟชั่นน่ะพี่
ใช่ เนี่ยป้ายห้อยค่ะ
รีดแล้วสวยนะรุ่นเนี้ย
ต้องรีดอ่ะ
อืม
ที่บอกคือต้องรีด
โหสีชมพูน่ารัก
โอ้โหเธอชมพูฉันฟ้า
อืม วางเลยวางทับทับกันเลย
เออเราไม่ได้ ไอ้นี่เลยเนาะ
เออมันก็
ใส่ไปหมดแหละ
วางเลยวางเลยให้ลูกค้าแกะ ป้ายเป็น ลายเลยจ้าล่ะ
ไซส์ก็ดี ไซส์กำลังขายเลยคุณพี่
ไซส์ออกรวมนะไม่ได้ออกแบบ
เออ
ใหญ่นะ
มีเล็กมีใหญ่รวมอุ้ยแพท
ลูกเนี้ยเออคะรวมนะ
เอาหัวมาหม่งมือทำไมอ่ะ
เนี่ย <laughs> เนี่ยลินินเลยอนนะพี่ลินินเลยอน
มันตายไปโดน
สวยอ่ะดูดิ เนี่ย
สีเนี่ยต้องรีดแน่แต่มันจะสวย
ต้องรีด
อืม
เนี่ยดูดิ
มากเลยเนาะสีส้ม
ต้องรีดยิ่งรีดยิ่งสวย
ใช่ถ้ารีดอะ คือส่วนมากเวลาลูกค้าไปก็ต้องไปรีดก่อนอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ ถ้าเปิดกระสอบปุ๊บพี่อาจจะยังไม่เห็นความสวยของเขานะคะ พี่ต้องรีดเขาก่อนค่ะ
ต้องลอง เนี่ยเหมาะกับการขายที่แบบ ร้อนๆอย่างเงี้ย
ใครชอบความสะอาดนะพี่จัดได้เลย
เลยอนร้อย พี่ผ้าเลยอนร้อยอ่ะเห็นปะ
ลายสวย
เนาะ มันต้องเอาไปรีดอ่ะ
ใช่ ยิ่งรีดยิ่งสว
โอ้เอช
ย
แอนด์ เอ็ม อย่างเงี้ยแพงเลยเว้ย
เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยเออเห็นไหม
ฟ้า
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม อ่ะแพงนะคุณพี่เราเป็นผ้าเลยอน เนี่ยเขาถึงต้องรีดน่ะ เพราะถ้าไม่รีดมันจะไม่สวย
เอฟ
ไซส์ดีไซส์รวมเลยค่ะ
วางไป
มีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยนะ ในหนึ่งกระสอบนะ
อืม เฮ้ยเสียงโทรศัพท์ปะพี่เจมส์เสียงโทรศัพท์ปะ
ใช่เหรอเธอ สีฟ้า
ที่โทรศัพท์วางพี่
สวยๆเลย
ไม่อีกเครื่องหนึ่ง
ใช่ปะ เออใช่ด้วยพี่มุกมันหูดีว่ะ
ไม่ยินแว่ว
ก็พอใส่แว่วแล้วมันก็หูดีนะ
หูแบบ เนี่ยชอบอะไรที่มันเป็นลายอย่างเงี้ยมากเลย
น้องมันน่าจะขายได้หลักร้อยนะพี่ไอ้พวกลายอย่างเงี้ย
เออขายดีแน่เลย
เพราะมันดูแฟชั่นดูผู้ดีดูแบบ สาวออฟฟิศมากอะ
กระสอบรีวิวส่งฟรีให้เลยลูกค้ากระสอบนี้ออกแบบผ้าบางเยอะนะ
ใช่เอาผ้าบางเยอะ
น่าจะขายง่ายนะมันไม่ร้อนอ่ะพี่เพราะว่ามีลูกค้าถามหนูนะ
แต่ตัวนี้สวยนะ สวย
อืมพี่ใส่สวยเนาะ
อืม
ดูแบบดูดีเลยอะ
เขาวางไปแล้วอ่ะ
เอากลับไปมีอะไรเปล่า
เนี่ยเคยมีคนถามหนูว่าแบบคอตตอนหนามากไหมอะไรอย่างเงี้ยหนาหรือบางอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบกลัวว่าหนามากไปจะใส่แบบ
ไม่ ค่ะ
ร้อนอ่ะเออ
เออ
ดีพี่เอาลูกนี้ไปขายง่ายแน่นอน ลายทหารค่ะ
วิทหารหล่อจังเลย
อืม
เท่ๆเลยค่ะ
ลินินก็หวาน
ใช่
ใช่ลินินเลยอน
โทรกลับเลยนะ
เออโทรกลับเลย
ลินินเลยอนสีดำใส่สวย
ครีม
เนี่ย
มันมองไม่เห็นเนาะเนี่ยมันต้องมีฉากหลังบัง
ผ้ามัน เออผ้ามันเด้งเด้งนิ่มๆอ่ะพี่ผิวๆอ่ะ
ฮัลโหลครับกำลังเข้าครับ
ของเพิ่งลงนะพี่
เพิ่งลงแล้วก็เปิดรีวิวให้เลยคุณพี่
ของไม่ได้ไม่มีบิล
อันนี้มีม่วง
ไม่ผมเห็นอะไรครับรับของที่ไหนครับผมยังไม่เห็นใครสักคนเลย
อะไร
ลูกค้าเรียกรถ
ลูกค้าเรียกแก๊ป
เออ
มารับ
อะเด็ก
ลูกค้าเรียกรถเขาบอกว่าอ่ารับของไม่ได้ไม่มีบิล เขาเข้ามาแล้วเหรอครับ
ยังไม่มี
อะไรอ่ะ
หรือว่าไงฮะ
ยังไม่มีใครเข้ามาเลย
ยังไม่มีรถมาถึงโกดังเลยนะ
ไม่มีนะครับตอนนี้ก็ไลฟ์สดกันอยู่เนี่ยครับยังไม่มีใครเข้ามารับของอะไรเลย
แม่แค่คืออะไร
ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรอะ
ไม่ใช่เขาจะเข้ามารับเองไม่ใช่เหรอ
เขาจะเข้ามารับเอง
ทำไมถึงต้องใช้บิลล่ะคะมารับที่หน้าร้านไม่ต้องใช้บิล ไม่ต้องใช้บิลค่ะเขาไปผิดที่หรือเปล่าเขาไปข้างในขนส่งหรือเปล่าเพราะว่าโกดังเราติดกับขนส่ง
เออ
เขาเลยไปข้างในแน่ๆเลย
เขาไปผิดที่เปล่า
โกดังหมายเลขแปดค่ะ
โกดังหมายเลขแปด
คุณขับรถเขาไปผิดที่ค่ะลูกค้า
ใช่ไหมเธอ
ไปข้างในแหละไม่รู้คัน
ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะคุณพี่นะ
น่าจะอยู่ข้างในเนี่ย ใช่ค่ะ
นี่สวยอ่ะ พี่ดูผ้า ผ้าสะอาดเลยค่ะ มาเร็วๆคุณพี่อากาศร้อนๆแบบนี้ หาขายาวไปขายเร็วผ้าบางผ้าดี ผ้านุ่มผ้าเด้ง
อืม ไปผิดไง
ใช่ไหมเธอ ไปผิดโกดัง
เออก็ถึงเราไม่ ไปขนส่งเลย
ฮัลโหลครับ
คอตตอนโพลี
ผ้าดี
อ่าพี่อยู่ไหนครับ
เนี่ยน่าจะลินินเลยอนใช่
ผิดหรือเปล่าพี่ โกดังผ้านะพี่พี่ไปผิดหรือเปล่าผมยังไม่เห็นใครเลย
ลินินเลยอน
ผิด อ่าครับผมซอยสิบสี่ครับ
ไปน้องมุก มาคุณพี่ใครจะรับกระสอบนี้นะคะ
รับสว่างครับ
กระสอบนี้ส่งฟรีเลย
สว่างพี่
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะคุณพี่จ๋าแคปหน้าจอเลยซื้อเยอะๆทักมามีราคาส่งอีกนะ